อืมช็อตนี้ วายเข้า อุ้ยแล้วเปลี่ยนเป็น วาย โอ้โหเพียบ อุ้ยแล้วยังไหลต่อครับ หืมสวย สี่ร้อยหกสิบเก้าครับช็อตนี้ โอ้โหแต่ไม่มีตัวไหลอะไรวะ เออเคเข้าครับ แล้วไหลม้าหืมไหลม้าลายโคตรสวยครับ แล้วยังไหลสิงโตอีกช็อตนี้ หืมเกือบได้ลุ้นฟรีในฟรี สามร้อยสี่สิบครับมาแล้ว เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Safari Wild นะคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย พี จี Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา วันนี้เอาทุนมา ห้าสิบบาทนะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเป็นวัยรุ่นเป็ดบาทกันนะครับ มา พร้อมแล้วก็ไปเลยฮะ อืม วันนี้เรามาอยู่โซนแอฟริกากันนะคุณผู้ชม ทุนห้าสิบ จะไม่แตกเลยเหรอ อุ้ยโห scatter มาสองตัวแล้ว ไม่มาจริง เฮ้ย เงียบกริบเลยคุณผู้ชม โอ้โห ไม่มา auto เลยครับ สิบครั้ง เปิดเทอร์โบด้วยมา โอ้โห อะไรอ่ะ ไม่แตกจริง เกินไป อือหือ scatter มาสามตัวเมื่อกี้แต่ไม่เข้า โอ้โห แล้ววายเข้าช็อตนี้ โอ้โห เมื่อกี้สวยนะ โอ้โห ช็อตนี้สวยอยู่ วายเข้าเกือบเต็มอ่ะ เพิ่ม bet เลยครับ สิบครั้งอ่ะ โอ้ ไม่แตกจริง ขอฟรีเกมเข้าก็ได้มา โอ้โห สามตัว ไม่เข้าอ่ะ ถ้าเข้าสวยเลยเมื่อกี้ มาสามตัวอีกแล้ว มันมาสามตัวอีกแล้วคุณผู้ชม แตกมา แตกมาดิ โอ้โห ทำไมมันเงียบจังวะเกมนี้ เงียบแบบเงียบกรีบเลยอ่ะ อื้อหือสามตัว ไม่ลงมาสี่วะ อืมช็อตนี้ วาย เข้า อุ้ยแล้วเปลี่ยนเป็น วาย โอ้โหเพียบ อุ้ยแล้วยังไหลต่อครับ หืมสวย สี่ร้อยหกสิบเก้าครับช็อตนี้ โอ้โหเมื่อกี้ไหลโคตรสวยอะ วาย เพียบ เอาเรื่องจัด เพิ่ม bet ฮะ bet ห้าบาทไปเลย เออ ไม่ได้ละ ต้องซื้อแล้วฟรีเกมเนี่ย ไม่มาสักที ซื้อเลยก็ได้วะ สิบสองครั้งครับ ไปฮะ ขอปังปัง ไหลเคครับ แล้วมี วาย โอ้แต่ไม่มีตัวไหลอะไรวะ เออ เคเข้าครับ แล้วไหลม้า หืม ไหลม้าลายโคตรสวยครับ แล้วยังไหลสิงโตอีกช็อตนี้ หืม เกือบได้ลุ้นฟรีในฟรี สามร้อยสี่สิบครับ มาแล้ว ไหล เอ สวยครับ อุ้ย เออ ไหลบีอีก สามสิบห้าบาท กวางเข้า สวยครับ อุ้ย แล้วไหลสิบต่อช็อตนี้ สิงโตลงมา เจ็ดสิบแปดบาทฮะ อุ้ย สวย อุ้ย วายเพียบคุณผู้ชม แล้วไหลสกังครับ เฮ้ย สกังวะ ไม่ใช่ โอ้โห สวย โอ้โห ไม่มีตัวไหล เคเข้าครับ สวย มาไหลสิงโต อุ้ย ตัวแพงครับ โอ้โห แต่ไม่ไหลต่อวะ ร้อยแปดสิบสามฮะ เค โอ้ย มา ไหลอีก แล้ววายสองตัวครับ ช็อตนี้ ลุ้นฟรีเกมครับ เออ ยังไหลอยู่ครับ ยังได้ลุ้นอยู่ครับคุณผู้ชม แล้วไหล A ต่อครับ ยังได้ไหลต่อนะเนี่ย มี Y อุ้ยสวย ฟรีเกมมา ฟรีในฟรีมาดิ โอ้โห ฟรีในฟรีไม่มาว่ะคุณผู้ชม อืม ไหล A โอ้โห สวยจัดจัดช็อตนี้ มาลายลงหน้ามา เออ ต้องอย่างนี้ดิ อืม ร้อยห้าสิบบาทครับ อื้อหือ คุ้ม วันนี้คุ้มละ ซื้อรอบเดียวคุ้มเลย ไม่ต้องปั่นให้เสียเวลา หนึ่งพันเงี้ย โอ้โห กำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเลยนะคุณผู้ชม เอาอะไรมาไม่คุ้มอ่ะ เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ